หนีแล้วหนีแล้ว
แรงลง
น่ารักที่สุด
โอ้ยสองพันจบจบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเจ้าภาพ สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่
Spaghetti Factory
ใช่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองคือคนเยอะมากแต่ว่าเรามีโต๊ะแล้ว
ใช่เพราะจองไว้
เออคนเยอะจริงๆแล้วแบบนี่คือเรามาตามรีวิวแบบที่เป็นสปาเกตตี้คลุกcheese
ใช่
มันจะปังแค่ไหนเข้าไปดู นี่ก็คือเมนูแบบใหญ่มาก แล้วคือเราได้โต๊ะใหญ่มาก มาสี่คน เราสั่งอะไรไปบ้างพี่แบบ
สั่ง มันเป็น signature อะไรนะ
ที่เป็นแบบตรงนั้นตรงนั้น ใช่เขากำลังทำแต่เดี๋ยวเราก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายแบบ close up แล้วก็นี่เมนูอีกอันหนึ่งแบบเอาไว้ตัดเลี่ยน สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลร้อนกับสปาเกตตี้มันกุ้งแบบอาจจะแบบรสชาติความเค็มๆนิดนึงหิวมากบรรยากาศร้านนะทุกคนก็คือดีมากดีมาก แล้วก็ร้านก็อยู่ชั้นบนของเซ็นทรัลเวิลด์ฝั่ง A นั่นแหละก็ไม่ค่อยเสี่ยงแต่ว่าอยู่ฝั่ง เราก็จะมาชิมรอ pasta cheese เพราะว่ามันยังไม่มาสักทีอันนี้เป็นสปาเกตตี้มันกุ้ง
เบอร์หนึ่งยูทูบเบอร์หนึ่ง
เป็น angel hair แบบเส้นเล็ก
เป็นไง
อร่อยไหมคะ
reaction
มะนาว
คือมันแบบ มันเปรี้ยวๆแบบเรียกว่าอะไรไทยๆอ่ะ คือคิดว่าเอามาตัดเลี่ยนกับcheese คาโบนาร่าได้ แล้วก็มีหอมมันกุ้งขึ้นมาด้วย
น่ารัก
มีมะนาวให้ด้วยนะคนสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวๆอ่ะเดี๋ยวบีบให้ อยากให้เห็นหน้าเพื่อนๆแต่ละคน
ว่ามาว่ามา
What is so offense
ไม่ไม่ ไม่แกไม่รู้จักหรอกมั้ง
Angel Hair ขี้เมาเส้นดำทะเล
ใคร พูดมาเถอะผมไม่บอกใคร
เส้นดำ
แต่แกจะรู้จักเป็นเพื่อนของเอเชีย
อาจจะ อาจจะ
แต่ว่าก็เคยไปหอกลางด้วยกัน
อาจจะคือรู้จักน้อยคนอ่ะเพื่อนในเชียรู้จัก
หอม
รู้จักใครบ้าง
คนสองคนโคโคโคนัชชี
หอมขี้เมา ไทยมากแต่ไม่ใช่
มีไหม
นึกไม่ออก ว้าว
ทุกคนมันมาแล้ว
คอนเทนต์หนึ่ง
เขาก็คือโขกcheese บนเว้ยโขกเส้นบน cheese น่ากินที่สุด ปัง ปัง โอ้ย มันเบอร์นี้แล้วนะ ที่แบบว่า <laughs> คอนเทนต์แต่ละคนทำคอนเทนต์ โอ้ยเดาเดามีคนหิว โอ้ยน้องกุ้งคือใหญ่มาก
เอ้ยปัง โปรโมชั่นร้อยล้านปะเนี่ย
ทุกคน signature dish มาแล้วที่เขาเอาไปคลุกบน cheese ปังย่าง
อร่อย
ช่วยด้วย cheese คือเต็มปากมาก ใหญ่ใหญ่มาก เข้าปาก ตายดีกว่า
อร่อยวะ
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยกว่าแบบคาโบทั่วไปอ่ะ
ใช่
มันมีแบบกลิ่นทรัฟเฟิลด้วยปะเพราะเขาบอกว่าใส่
เออ เออเออ
เออใช่แต่ว่า cheese แต่ว่าสิ่งแรกที่เข้าปากคือ cheese แบบ คือใครเป็น cheese lover คือตายไปเลยมันดีมากจริงๆมันเต็มปากเต็มคำ
ถ่ายให้ปะ
ต้องสั่ง เส้นดำ
ขอกล้องด้วยกันในมุมขนาดนี้แล้ว
เอามา กินพร้อมกันนะ
แพทรีวิวหน่อย
เอ้ย
เป็นอะไรนะคาโบนาร่าเป็นไง
คาโบนาร่าหอมมากค่ะ
หอม
กุ้งก็แบบเนื้อแน่นดี
แล้วเหมือนมีกลิ่นทัฟเฟิลด้วย
เออเลิศมาก
มันยังไงคนนี้
ยังไม่ได้กินเลยเมนู
เออ
สุดยอด
อร่อยอร่อยอร่อย
เส้นนุ่มมาก
คือต้องกินจริง
อร่อยกว่าแบบคาโบทั่วไปอ่ะ
อร่อยกุ้งตัวใหญ่มาก
จริง ต้องอย่างนี้ด้วยต้องอย่างนี้
ๆ <laughs> เออ
พ็อกเกอร์พ็อกเกอร์
ดีอ่ะประทับใจที่สุด
ตอนนี้คือก้อน cheese เหรอ
เออเนี่ยเขาขูดมาดีเจจริงๆวันเนี้ย
คือ
โคตร cheese
สั่งมาสี่คนสี่จาน จะพอหรือเปล่า สำหรับราคาก็ถือว่า
อย่าพูดถึงราคาจานนี้
คือคือมันก็แต่มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น คือ cheese คือเต็มปากเต็มคำแต่
เนี่ย
ราคากลางๆ ไปค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่าคุณภาพคือ คุ้มราคาคือกินแล้วคุ้มเลย รู้สึกคุ้มมากที่แบบไม่กินข้าวเช้า <laughs> มันอร่อยขึ้นพอหิวด้วยแหละ
เอเชียต้องเสียใจ
มันเหลี่ยม
ไปไหนนะ
ไม่รู้มัน
นี่เบสิก
เมาเมา
พี่ผัดที่เมาเราเมาไหม
อืม เวียนหัวเลยอ่ะ
ไม่ได
เมา
้
เมายังเมายัง
ไม่เมา
เพราะอะไร
กระจอกแค่นี้ทำผมไม่ได้หรอก
งงอุ๊ย
ลงนะมึง
ขอโทษ ไม่เป็นไร
โด่งดัง อร่อย
รีวิวค่ะที่เมาเลย
อืม สุดมากหมึกนี่คือแบบ มันยังไม่ตายอ่ะ
จริงเหรอ
ถือไว้ตายแต่ว่าชุบแป้งนิดนึง
ตายมาเป็นแว่น
ขอขอ ranking จากอันดับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามจริงๆ อันนี้คืออย่าพลาดนะ
ใช่นี่คือแบบสุดอร่อยมาก
สุด
เห็นที่แบบลงว่าเนี่ยอันนี้ใช่ปะ
อืม
อร่อยมากอยากสั่งอีก
จริง
แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ ป่าหมูเลี้ยงเมื่อเมื่อคืนคือแบบไลฟ์ขายเสื้อเพื่อมาเลี้ยง
เดียวเดียว เดี๋ยว
เออ
ขายได้ร้อยเดียว ขายได้ร้อยเดียว
แรงมาก ทุกคนมันจะหมดไหมเสร็จ
One eternity later.
งงมากมาอีกเซตเลยเหรอ
จริงจะสั่งมาสิบแต่แบบน้องๆอิ่มไง
ก็คือจ่ายให้
บ้าดิคนนี้
โอเคคนนี้
ลืมไป ลืมไป
กันเดี๋ยวก่อน
เศรษฐีนีอุ้ยเศรษฐี เศรษฐีรายหนึ่ง
ขายเสื้อได้ร้อยเดียวเอง
อุ้ย ร้อยบิตคอยอ่ะ
โอ้ยบิตคอย
ใช่ไหม รู้เล่นเหรอ
จานที่สามของวัน
อุ้ยเศรษฐี
หนีแล้วหนีแล้ว
แงลง
น่ารักที่สุด โอนก่อนไม่โอน
เดี๋ยวว่าก่อนก็ได้
อุ้ยเสียว่ะหนี
หนี โอ้ยจ่ายให้
ไม่มันมีครั้งหนึ่งอะไปกินกินข้าวกับเพื่อนแล้วเห็นเนี้ยคือแอปล่มแล้วทุกคนไม่มีตังค์สดหนูก็เฮ้ยโอ้ยยังยังเดียวเดียวเดียว
โอ้ยสองพันจบจบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ไม่ได้เลี้ยง
ปะวิ่ง
เฮ้ยกูแบบ
โอ้ยเราต้องรีบกลับแล้ว
หาหมออ๋อเคยเป็นหมอสิ
แอลกอฮอล์ ทางร้านก็คือแจกหรือว่าแค่ให้ให้ร้านเฉยหรือว่าให้เลย
ให้เลย
จริงเหรอทำไมอ่ะ
อยากเขาแจกทางนี้เลยเขาก็วิ่ง
ขอลอง
ไม่ได้
อ่าแอลกอฮอล์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ได้เป็นของแถม